สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมชานนท์นะครับยามาฮ่า PraditpongMotor นะครับ วันนี้มาพบกับคุณ
ผมดิวยามาฮ่าครับผม
นี่นะครับเรามาทำอะไรครับวันนี้
ครับ วันนี้มีเรือมาแนะนำครับเรือตัวนี้ 12.5 ฟุตครับผม
12.5 ฟุต
ครับผม
เราใช้เครื่องตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นเครื่อง 15 แรงครับของยามาฮ่าครับ
หางเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นหาง L ครับ 20 นิ้ว
20 นิ้ว 20 นิ้วนะครับ
ครับ
ก็ตัวนี้นั่งได้กี่คนครับ
ตัวนี้นั่งได้ประมาณ3คนครับ
น้ำหนักเบามากเลย
น้ำหนักมาบ้างครับตัวนี้
น้ำหนักเบามากน้ำหนักเท่าไหร่ครับเรือ
85 กิโลครับ
เท่าไหร่นะฮะ
85ครับ
85 แนะนำการใช้งานตัวเครื่องนี้หน่อยครับตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างครับสเปค
ครับ ตัวนี้ส่วนมากจะเป็นระบบ manual ครับ
ครับ
การสตาร์ทเป็น manual ตัวนี้ตัว handle ก็เป็น manual ครับ
อ่าฮะ
จะมีเกียร์ตัวนี้สามารถเดินหน้าถอยหลังได้ครับ
สามารถเดินหน้าถอยหลังได้ด้วย
ได้ครับผม
เหมือนรถเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็การใช้งานนะครับ
การใช้งานข้างต้นนะครับเหมือนเราจะสตาร์ทเครื่องตัวนี้สำคัญครับตัวนี้เป็นสาย lanyard
ครับ
ครับผมจะเป็น
เอาไว้ทำอะไรครับ
อุปกรณ์ safety ครับตัวนี้เกิดผู้ใช้เครื่องพลัดตกจากเรือครับ
อ๋อ
สายนี้จะกระชากออกมาทำให้เครื่องยนต์ดับ
แล้วติดไปที่ไหนครับอย่างนี้
อันนี้ติดไว้ที่ชูชีพครับ
อ๋อครับ
เน้นเลยครับต้องมีชูชีพนะครับ
ถ้าผมจะดับเครื่องเฉยๆได้ไหมครับ
จะดับเครื่องเฉยๆก็ได้ครับกดตัวนี้เป็น stop switch
อ๋อ
ครับผม
บังคับยังไงครับเนี่ยยากไหม
ตัวนี้เป็น handle ครับ เหมือนกับเรา โยกคันเกียร์มาด้านหน้าปุ๊บจะเป็นการเดินหน้าครับตัวนี้จะเป็นตัวเร่งรอบเครื่องครับ
ครับ ครับ อ๋อนี่มันเหมือนคันเร่งบิดคันเร่งทั่วไปอ๋อ
ใช่ครับบังคับเลี้ยวก็
ครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โยกตรงนี้ได้เลยครับ
โอ้แล้วตัวนี้สามารถ
ครับ
มีปรับขึ้นปรับลงได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับเขาเรียก trim ตัวนี้เป็น manual ครับผม แต่ขั้นต้นเดี๋ยวต้องแนะนำการยกหางก่อนครับก่อนปรับ trim ยกตัวนี้ขึ้นมาครับ
ยกให้ดูหน่อยครับ มีตัวปรับ
ครับผม แล้วก็จับตรงนี้กลับด้านท้าย
ครับ
กดครับกดให้สุดนะครับแล้วก็ปล่อยนิดหน่อยมันจะล็อก นะครับ
อันนี้ก็สามารถยกขึ้นเก็บได้แล้วถ้าจะเอาลงครับ
ครับ เอาลงก็โยกตัวนี้มาด้านหลังครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนเดิมครับจับ
ปึ๊บ ระยะตัวทิมนี่สามารถล็อกได้ไหมครับเนี่ย
ล็อกได้ครับเลื่อนได้ครับมีทั้งหมด4ระดับครับ
อ๋อสามารถปรับได้ตามข้อของมันก็ดูยังไงครับดูจากอะไรระยะ
ครับผม ครับ ครับผม อยู่ที่น้ำหนักบรรทุกครับน้ำหนักบนตัวเรือเราครับ
สามารถเลือกระยะที่สามารถกินน้ำได้ครับโอ้ดีเลยตัวนี้เป็นคาบูหรือหัวฉีดครับ
เลือกระยะที่ครับผม ตัวนี้คาบูครับ
คาบูสตาร์ทยังไงครับสตาร์ท
ง่ายต่อการดูแล เนี่ยครับเป็นการสตาร์ทใช้ manual ครับดึงเอาครับ
ดึงสายดึงได้เลยเอ๊ะกรณีที่สามารถจะ
ครับผม
service เนี่ยผมจะต้องทำยังไงครับเนี่ย
service จะมีตัวล็อกอยู่ด้านหลังครับผม
ครับ
เปิดออกมาปุ๊บ แล้วก็ยกจากด้านท้ายครับ
อ๋อก็ดูได้เลย
ง่ายครับครับ
นี่ต้องเช็คอะไรมั่งครับเบื้องต้น
จะมีหัวเทียนอยู่ด้านหลังนะครับมีอุปกรณ์แถมมาให้ครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็มีตัวนี้เป็นกระปุกน้ำมัน
ก็เช็คเบื้องต้นได้เลย
เช็คเบื้องต้นได้เลยครับ
แนะนำขนาดนี้นี่ผมอยากได้ไปตกกุ้งตกปลาที่แม่น้ำตาปีแล้ว
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับสนนราคาตัวนี้
ตอนนี้โปรโมชั่นเลยครับผมเครื่องพร้อมเรือ 130,000 บาทครับ
ยังไงถ้าใครสนใจติดต่อยังไงดีครับคุณดิว
ตอนนี้ครับสามารถเข้าไปดูตัวเรือได้ที่ PraditpongMotor ครับผมโดยตรงที่เบอร์ผมเลยครับผม 0972657495 ครับ
แล้วมีchannel อื่นๆอีกไหมครับ
มีครับมีติดตามได้ทางเพจ PraditpongMarine หรือว่าเพจตาปีมารีน่าครับ
LINE Official
LINE Official มีลิงก์อยู่ในเพจอยู่แล้วครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปลองลงกันเลยนะครับคุณเดียว
ได้ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ